สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ยามค่ำคืนนี้มาดูผักสาบทวายนะครับ หรือผักกีนูนที่ปลูกไว้นะครับ อายุแค่ 3 เดือนกว่านะครับ นี่นะครับ ติดดอกออกผลแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูมาชมกันครับ นี่นะครับ อันนี้ผลของผักกีนูนหรือผักสาบนะครับ เป็นพันธุ์ทวายนะครับ นี่นะครับ ติดลูกติดผลเร็วนะครับ พันธุ์นี้ออกดอกติดลูกทั้งปีเลยนะครับ ย้ำนะครับ ติดทั้งปีทั้งเดือนทั้งวันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูลูกเล็กๆกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ติดเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับไต่ตามเครือไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับทำค้างไว้นะครับ อายุยาวนะครับ ผักสาบทวายพันธุ์นี้นะครับ นี่ครับ ถ่ายยามค่ำคืนให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่นะครับ ดูดอกเขาครับ นี่นะครับ ผักสาบพันธุ์ทวายนะครับ นี่ครับ ติดดอกออกผลนะครับ แถวบ้านก็ตอนนี้ขายกิโลละ100 บาทนะครับ ลูกผักสาบนะครับนี่นะครับ ผลอร่อยมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่นะครับปลูกแค่ 3 เดือนนะครับ นี่ครับปลายยอดก็จะมีดอกติดมาเลยนะครับ นี่ครับ เป็นผักสาบพันธุ์ทวายนะครับ นี่นะครับ รับประกันสายพันธุ์แท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเง่าที่ผมปลูกไว้กันครับ นี่นะครับ นี่นะครับทำค้างยาวเลยนะครับ ปลูกแค่ 3 เดือนเองนะครับ นี่นะครับ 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 ต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ปลูกแล้วผมก็ทำค้างไว้นะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ติดดอกออกผลหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีลูกแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นพืชระยะยาวนะครับ อายุเก็บเกี่ยวก็ 5 ปีขึ้นไปนะครับย้ำนะครับ 5 ปีขึ้นไปนะครับ เก็บเกี่ยวได้นานนะครับ เรื่องแมลงรบกวนก็จะมีพวกหนอนนะครับ กินใบนะครับ ต้องใช้ยาฉีดด้วยนะครับ สังเกตดูปลายยอดนะครับ จะมีพวกหนอนมากัดนะครับ แมลงตัวร้ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจสายพันธุ์ก็ทักถามสอบถามได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์นะครับ 086 นะครับ 539 4503 นะครับ บวก ID Line นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นผักสาบนะครับ พันธุ์ทวายนะครับ เป็นสายพันธุ์แท้ดั้งเดิมนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ รับประกันว่าออกดอกทั้งปีทั้งชาติทั้งวันนะครับ นี่นะครับ ติดยอดตั้งแต่ปลายยอดเลยนะครับ ติดดอกติดยอดนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ปลายยอดก็จะมีดอกติดมาเลยนะครับ นี่นะครับ ตามมือเขานี่จะเป็นดอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นมือของผักสาบนะครับ จะติดดอกมาเลยนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ